สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ วันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ ผมครับลุงยีนะครับ ช่องลุงยี Variety Channel นะครับ ก็ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับ การ เปิดรับรายได้จากช่อง YouTube นะครับ งวดแรกนะครับ ครั้งแรกเดือนแรกในการทำ ช่อง YouTube นะครับ ช่องผมเนี่ย ผมทำ ช่องมานะครับ แบบ เริ่มจริงๆจังๆประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับ เริ่มจาก มีผู้ติดตาม คนเดียวนะครับ <laughs> นะครับ ก็ ทำมาเรื่อยๆนะครับ จน มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ผมนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับ การ ทำ บอนไซนะครับ ต้นไม้นะครับทำเองบ้างถ่าย บ้านเพื่อนบ้างนะครับ ทั่วไปนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็ เรื่องราวนะครับใน 3 จังหวัดนะครับแล้วก็เรื่องทั่วๆไปนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น ตลาดนัดนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับที่มีความสำคัญใน พื้นที่ครับนะครับ ในวันหยุดนะครับ ไม่ทำงานก็พยายามหา คอนเทนต์นะครับมานำเสนอนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องนะครับ วันนี้นะครับก็ครบ1 ปี กว่าๆนิดๆนะครับ <laughs> นะครับ ช่องของผมนั้น มีรายได้จากการ โฆษณาแล้วนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะฮะYouTube นะฮะ Google นะฮะส่งอีเมลมาบอกว่า เขาได้ส่งเงินมา โอนให้กับ เข้าบัญชีมาเข้าบัญชีผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานธนาคารก็ส่งข้อความมานะครับว่า มีเงินเข้าบัญชีนะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะฮะที่ ความพยายามของเรานั้นแม้ว่าจะเป็นการ ลงทุน น้อยนะฮะเพราะว่ามีงานประจำก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ พยายามหาสิ่ง ดีๆ ความรู้และก็สาระที่อยู่รอบๆตัวนะครับ พยายามที่จะนำเสนอให้กับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็ รายได้นั้น ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ นะครับ เพียง100 กว่าดอลลาร์นะครับ ตีเงินไทยก็ไม่กี่พันบาทนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น บันไดอีกขั้นนะฮะก้าว อีกหนึ่งก้าวครั้งสำคัญในการ เป็นครีเอเตอร์นะครับเป็นยูทูบเบอร์นะครับ จากที่เราไม่มีใครรู้จักนะครับ แล้วก็มีผู้ที่มาสนใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็กดติดตามแล้วก็ดูคลิปของเรานะครับ จนสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ แล้วก็มีรายได้นะครับ ในวันนี้เดือนแรกนะครับ งวดแรกนะครับ ผมจะอธิบายนะครับเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube แล้วก็อยากบอกว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าเรามีความพยายามนะครับ มีความตั้งใจนะครับ รายได้จาก YouTube นะครับ ให้มันเป็นผลพลอยได้นะครับ ในสิ่งที่เราทำนะครับ ประเด็นหลักๆก็คือผมอยากให้เราทำด้วยความสนุกสนาน แล้วก็ทำด้วยใจรักนะครับนำเสนอในสิ่งที่เราชอบนำเสนอในสิ่งที่เป็นตัวตนของเรานะครับ แล้วเราก็จะมีความสุขนะครับ ส่วนเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนผลพลอยได้ที่เราได้กลับมานะครับ ควบคู่กับสิ่งดีๆ ที่เราทำลงไปแล้วก็มีความสุขกับมันนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดช่องนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ แล้วก็มียอดเวลาการรับชมนะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับ Google ก็ YouTube น่าจะส่งข้อความมาให้เราว่าเราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เราก็ยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็สมัครเป็น partner นะครับ กับ YouTube นะครับ <laughs> จากนั้นก็จะมีโฆษณานะครับ เมื่อการสมัครของเราได้ถูกตอบรับนะครับ ได้รับการยืนยันก็จะมีโฆษณามาลงนะครับ ในคลิปของเรานะครับ พอมีคนดูคลิปของเรานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมียอดเงินสะสมนะครับ ของการรับชมนะครับ พอมีเงินสะสมนะครับ ได้10 เหรียญนะครับ ก็จะมี Google AdSense นะครับ ก็จะส่งพินรหัสพินมานะครับ ให้เราลงรหัสพิน Google AdSense นะครับ เพื่อรับค่าโฆษณานะครับ แล้วก็กรอกบัญชีธนาคารลงไปที่อยู่ของเราลงไปนะครับ อันนี้นะครับ เราต้องขอนะฮะพอ เรามี รายได้นะครับจาก YouTube นะครับเราก็ต้องส่งขอพินอันนี้นะครับ ขอไป ผมขอไป2ครั้งนะครับบางคนก็ขอครั้งเดียวก็มาผมขอ2ครั้งกว่าจะมานะครับบางคน3ครั้งก็ยังไม่มานะครับสุดท้ายต้อง ลงด้วยการ ด้วยบัตรประชาชนนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะมีรหัสข้างในนะครับ เราก็ลงรหัสนี้นะฮะ ใน Google AdSense นะครับที่เขาจะให้ลงรหัสนะครับ จากนั้นครับ พอเราลงรหัส พินลงไปแล้วนะครับ ลงบัญชีธนาคารลงที่อยู่อะไรเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับก็จะมีข้อความมา ยืนยันว่าเราได้ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเตรียมรับรายได้นะครับ จากนั้นนะครับรอให้ยอดเงินของเรานะครับ มี100เหรียญขึ้นไปนะครับ เมื่อยอดเงินของเรามี100เหรียญขึ้นไป เขาจะโอนมานะครับเข้าบัญชี ของเราที่เราลงไว้ใน Google AdSense นะครับ ยอดเขาจะตัดยอดนะครับทุกๆวันที่30นะครับเขาจะนับจากวันที่1ถึง สิ้นเดือนนะครับ ของทุกเดือนนะครับสมมุติว่า เราเปิดสร้างรายได้วันที่1มกรานะครับพอวันที่30มกราสิ้นเดือนมกราเขาก็จะตัดยอดนะครับแล้วเขาก็จะ แจ้งนะครับยอดเงินใน Google AdSense ในวันที่ 11 ถึง 12 ของเดือนกุมภานะครับแล้วเงินค่าโฆษณา เขาจะโอนให้เราภายในวันที่ 22 ถึง 28 นะครับกุมภานะครับ ส่วนของเดือนกุมภาเขาก็จะโอน ไปใน วันที่ 22 ถึง 28 มีนานะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเรา ต้องขยันทำคลิปนะครับต้องพยายามหาคอนเทนต์นำเสนอนะครับสร้างคอนเทนต์ดีๆสร้างสิ่งที่น่าสนใจให้กับ ผู้ติดตามเรานั้น ได้มีความสุขในการรับชมแล้วก็ติดตามเราแล้วก็คลิก ดู คลิปของเราไปเรื่อยๆนะครับแล้ว ยอดผู้ติดตามใหม่ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับแล้วเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับผมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น เงิน อันน้อยนิดนะครับแต่ว่าเราภูมิใจที่เราทำได้นะครับกับ ระยะเวลา <laughs> นะครับ ปีกว่านะครับ คือผมทำงานประจำไปด้วย เวลาว่างก็ทำคลิปลงไปด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับเดือนแรกนะครับ ก็ถือว่าได้ค่าโฆษณา <laughs> นะครับ ถึงแม้ว่าคนอื่นก็จะได้เป็นหมื่นนะครับ หรือเกือบหมื่นนะครับ แต่เราก็ถือว่าเราผู้ที่ไม่มีชื่อเสียงเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะ แล้วก็ผลงานของเราก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ การลงทุนในการทำคลิปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นความภูมิใจในระดับหนึ่งในการนำเสนอนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครที่ทำช่อง YouTube อยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ ถ่ายอะไรก็ทำไปเถอะครับนะครับ เราคิดว่าเราดี เราคิดว่าเราทำแล้วสามารถมอบความสุขนะครับ มอบความรู้ แล้วก็มีสาระนะครับ หรือว่าความบันเทิงให้กับผู้ที่มาติดตามช่องเรา แล้วก็สนับสนุนเรานะครับ ก็ทำต่อไปนะครับ วันหนึ่งเป็นวันของเราเหมือนกับที่ผมได้รับในวันนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ